แคปหน้าจอไลน์ทำยังไง ไปดูวิธีพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ
เข้าไปที่ ไลน์ เลือกข้อความที่เราต้องการจะแคปหน้าจอ จากนั้นคลิกเลือกจับภาพ พื้นที่ที่เราจับหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสว่าง แต่พื้นที่ที่เราไม่ได้จับภาพ จะเปลี่ยนเป็นสีเทา หากต้องการแคปหน้าจอยาวๆ ให้ค่อยๆเลือกคลิกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้พื้นที่ตามที่เราต้องการ ถ้าไม่อยากให้เห็นชื่อผู้สนทนากับเรา ให้กดไปที่ซ่อน จากนั้นชื่อคู่สนทนาของเราจะถูกซ่อนให้เป็นชื่ออื่นแทน เมื่อได้ภาพที่ต้องการแคปเรียบร้อยแล้วให้กดไปที่จับภาพ รอประมวลผลสักครู่ เราก็จะได้ข้อความไลน์ที่เราแคปอย่างที่เราต้องการ